สวัสดีครับ ผมนพ QC Car Audio นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมงานติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์บนรถ Toyota Alphard นะครับ ด้วยคอนเซปต์รถคันนี้นะครับ เป็นรถแบบครอบครัว ต้องการความบันเทิงเต็มรูปแบบ โดย ใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยจะถูกติดตั้งนะครับในตำแหน่งเดิมของรถทั้งหมด แต่คงไว้ด้วยคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ หัวใจของระบบรถคันนี้เลยก็คือ วิทยุนะครับ คันนี้เลือกใช้ของ Alpine Palo 9 นะครับ 269 รุ่นนี้จะเป็น วิทยุที่มีจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ที่รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ มีช่อง HDMI in ให้เราสามารถเสริมอุปกรณ์นะครับ โดยรถคันนี้เนี่ย ได้พ่วงอุปกรณ์ออกมาเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Droid Master ก็เป็นอุปกรณ์นะครับในการเชื่อมต่อ เข้าทางช่อง Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำให้จอ Alpine เนี่ยเปลี่ยนเป็นระบบ Android ได้เลย เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตอนนี้เราก็เปิดจาก YouTube นะครับ
Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the money. Fresh girl, wow. My will. Sent flowers, but you said you didn't receive. You said you didn't need. That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know me. Young bull living life with no peace.
นอกจากฟังก์ชัน YouTube แล้วก็ยังสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี ฟังก์ชัน Google Map นะครับ แล้วก็ Netflix นะครับลงได้ครบทุกฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งานนะครับ อีกระบบหนึ่งนะครับที่เราสามารถพ่วงเข้ามาในระบบรถคันนี้ก็คือ 2ID TV นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อ 2ID TV นะครับ เราจะเห็นได้ว่า ความบันเทิงแบบหลากหลายเลยนะครับ ที่อยู่ที่ 2ID TV คันนี้ก็ สมัคร 2ID ไว้สำหรับรองรับการชมฟุตบอลนะครับ หรือชมกีฬาโปรดนะครับ หรือรายการโปรดที่มีในช่องนี้นะครับ ก็สามารถดูจากที่นี่ได้เลย นะครับ ครับ ก็ต้องเรียกว่า ระบบความบันเทิงมีให้ครบจบทุกอย่างอยู่ในระบบรถคันนี้คันเดียวเลยนะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับความบันเทิงของรถคันนี้ มีอะไรก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ของ QC CAR AUDIO ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ